จริงไม่ได้ต้องการจะก้าวก่ายเพียงแค่เพราะว่าเธอไม่เคยเป็นคนที่ทำใจ
อื ม ไป ไปดูบ้านมันกัน
แต่ใจ
ตึ๊ด
มันคือคนที่ใจร้ายแต่ในสุดท้ายเธอก็ทิ้งฉันไป
เฮ้ยต้องเปิดไฟก่อนดีกว่าลืมเลยเปิดยังวะเปิดแล้ว
คนคุยเท่านั้นแต่ฉันก็คิดก็หวังมาว่าในสักวันนั้นมันจะได้ตัวเธอมาครอง
มันจะรองเท้าไปไหนวะ หารองเท้าไม่เจอเอาอยู่นี่ โอ้ นี่ไงประตูเนี่ย ดูนะเนี่ยประตู จะเข้าไปเปิดให้ดู นี่มันเป็นแบบว่า เนี่ยดันเข้าไปแบบเนี้ย ชึ้ง เห็นไหม เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยต้องดูห่างๆหน่อยเว้ย มันแทนแทน นี่เป็นโครงทำเองเลยนะ นี่ใส่ตะข่ายลองใส่ดู แต่ยังไม่เสร็จเนี่ยบดเจาะรูไม้แล้วก็เอาไม้เสียบเข้าไปในรูนี้ด้วย แบบเนี้ย ข้างนี้ข้างนี้ใช้ท่อ พี วี ซี ต่อกันข้างล่างก็ท่อเป็นร่องๆแล้วก็เอาไม้ใส่แบบนี้เลย อ๋อสวยเลยดูดีมากเลย นี่แล้วก็ ตรงนี้ก็ใส่บานพับสองบานเลยนะ เปิดเข้ามาถึงข้างในตรงนี้เลย แล้วบ้านบ้านเล็กเดี๋ยวให้มันอยู่ตรงเนี้ยแถวๆตรงเนี้ยแหละบ้านเล็กอะ ดูค้อนปอนเลยเหลือแค่นี้เอง <laughs> แล้วก็จะดูอะไรอีกอ่ะ ดูตุ๊กแกเหรอ ไม่กล้าเปิดไฟกลัวมันมาอยู่อ่ะ ไปดูไอ้จิ๋วไหมล่ะ ไปดูไอ้จิ๋วไหมล่ะไป ไปดูจิ๋วกัน เนี่ยดูไกลๆสวยมากเลย บ้านมานพ มันโป่งๆดี เห็นป่ะ มันดูโป่งๆดูโล่งดูแบบ ดูลมมันเข้าโป่งดีโคตรดีเลยอะ ไปดูไอ้จิ๋วกันแล้วก็ไปฝันดีเอเกสกันแล้วก็มานอน มาลงคลิปด้วยแหละ อุชุบ ไปดูบักจิ๋วกันดีกว่าโอ้ยข้าวไก่เยอะเลยนี่ บักจิ๋วครับ ไอ้บักโดครับทำไมมันเปื้อนอย่างนี้ล่ะงื้อ ทำไมมันถึงเปื้อนอย่างนี้ จิ๋วครับ จิ๋ว จิ๋วมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้รักเหรอหูลู่เลยเหรอโดก็รักเหรอเออ จิ๋วครับ จิ๋วครับ <laughs> นั่งเรียบร้อยเลยนะ อืม เฮ้ยใครมาวะ
ฮะ
อะไร
ใช่
จิ๋วครับ ดูตอนทำหูดูมันทำหูดิ หูหายไปไหนจิ๋ว
อืมแค่นี้เลย
อืมการฝันดีได้
อันนี้
ดูแผลดิดูแผลดิ หายแล้ว
เมื่อกี้หลับอยู่พ่อมัน
เมื่อกี้หลับไง โอเค โอเค ฝันดีพ่อลงคลิปก่อน